มันก็คบไม่ค่อยได้หรอกครับฝรั่งเศสเนี่ยนะครับคบไม่ค่อยได้นะครับ บีบเราทุกวิถีทางนะครับ จีนยังไม่เคยมาบีบเรานะ อเมริกาก็คอยช่วยเหลือเกื้อกูลเรานะครับสนับสนุนเรานะครับมีฝรั่งเศสนะครับ มารุกรานเรานะครับ มันจ้องกันสองประเทศเวลานั้นอังกฤษก็จ้องจะมายึดประเทศไทย ฝรั่งเศสตัวดีเลยนะครับฝรั่งเศสตัวดีเลยนะครับ รัสเซียเป็นมิตรกับเราครับรัสเซียไม่เคยมาทำให้ประเทศเราเดือดร้อนเลย เรารอดปากเหี่ยวปากกาจากอังกฤษฝรั่งเศสมาก็เพราะรัสเซียครับในหลวงรัชกาลที่5พระองค์ท่าน มีพระปรีชาสามารถนะครับเสด็จเยือนรัสเซีย นะครับพอไอ้อังกฤษฝรั่งเศสเห็นว่าเราเป็นมหามิตรกับรัสเซียมันก็เลยไม่กล้าที่จะมาฮุบประเทศไทยนะครับ มันก็ไปยึด ประเทศ เขมรประเทศลาว แล้วก็บีบให้เรา ยอมเสีย แม่น้ำโขงฝั่งขวา แผนที่มันก็เขียนล้ำมาใน เขตดินแดนไทยนะครับ ซึ่งเราไม่ยอมรับตรงนั้นนะครับเราไม่ยอมรับเพราะนั้นไม่ต้องไปห่วงตรงนั้นแล้วครับ นะฮะ และข่าวที่ออกมาเนี่ยผมเอง เป็นกำลังใจให้ ทหารหาญที่ประจำอยู่แนวชายแดนนะครับอาจจะมีภาวะความตึงเครียดไม่ได้หลับได้นอนกัน ต้องระมัดระวังตลอดเวลา และก็เป็นกำลังใจและชื่นชมท่านแม่ทัพภาคที่2นะครับที่เข้มแข็ง นะครับ ฝ่ายการเมืองเขาเจรจาว่าให้ถอยมานะครับ ถ้าถอยมาเนี่ยไอ้เขมรแม่น ไม่เชื่อครับ มันก็มาลุกยึดเลยคราวนี้เราจะไปเอากลับคืนนี่ไม่ได้แล้วแม่งก็ต้องตรึงอยู่งั้นนะครับ จะให้ถอยกำลังออกจากปราสาทตาเมือนธม แม่ทัพภาค2ท่านก็ไม่ฟังแล้วครับ ท่านบอกนี่มันเป็นดินแดนของประเทศไทย นะครับยึดถือตามแผนที่1:50,000 เป็นของไทยมานมนานแล้วนะครับ ท่านก็ไม่ยอมถอย ไม่ยอมถอยแถม ไปเยี่ยมกำลังทหารที่ประจำแนวชายแดน ไปนอนอยู่กับลูกน้องทหารด้วยนะครับ ทางการเมืองเขาก็โกรธ ทางเขมรก็โกรธแม่ทัพภาคที่2เนี่ยหาว่าดื้อ ก็ต่อว่ามาทางประเทศไทยว่าคุณสั่งลูกน้องไม่ได้เลย นะครับก็ออกข่าวมาว่าจะปลดแม่ทัพภาคที่2เชื่อผมนะครับไม่มีทางปลดได้ครับ ทหารของพระราชา ทหารของพระราชา นะครับ ถ้าเป็นผู้บัญชาการตำรวจภาค2อย่างเงี้ยการเมืองปลดได้ครับ การเมืองปลดได้ นะครับแต่ทหารแม่ทัพภาคที่1ภาคที่2ภาคที่3ภาคที่4เนี่ย ผู้บัญชาการทหารบก5เสือทบหรือทุกเหล่าทัพเนี่ย เป็นทหารของพระราชา เขาไม่ยอมอยู่ใต้อำนาจของนักการเมืองครับ แล้วก็มีกฎหมาย ที่จะคุ้มครอง สภากลาโหม นะครับ นักการเมืองมีแค่2เสียง2เสียงคือท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยนะครับ ที่จะเป็นบอร์ดในการพิจารณาแต่งตั้งโยกย้าย ผู้บัญชาการทหารบกเรืออากาศตำรวจ ปลัดกระทรวงกลาโหมผบ.สูงสุด ยังไงเสียงก็ไม่ถึงครับและผมมั่นใจว่าไม่มีทางกล้าปลดครับ ไม่มีทางกล้าปลดทหารของพระราชาครับ พูดอย่างนี้เข้าใจใช่ไหมครับ คนที่จะสั่งให้ทหารบุกทหารถอยได้เนี่ย ผู้บัญชาการทหารบกนะครับ ทุกคน ตั้งสัตย์ปฏิญาณนะครับ ยอมตาย เพื่อรักษา ประเทศชาติและราชบัลลังก์ เขาไม่เคยตั้งสัตย์ปฏิญาณว่าจะยอมตายเพื่อนักการเมืองนะครับ มันต้องเจรจาครับ ต้องเจรจา นะครับ แต่ก็ตั้งแท่นกันอยู่ตรงนั้น กลัวอย่างเดียวครับ ผมว่าเขมรไม่กล้าเปิดก่อนเราก็ไม่กล้าที่จะไปเปิดก่อน แต่กลัวไอ้ขี้เมาที่อยู่ประจำแนวชายแดนนะมันก็เกิดภาวะตามตึงเครียดนะครับทำลั่นเข้ามา ทำปืนใหญ่ลั่นเข้ามานัดเดียวก็เป็นเรื่องเลยคราวนี้ชุลมุนเลย ผลร้ายที่จะเกิดขึ้นคืออะไร ประชาชนที่อยู่แนวชายแดน นะครับประชาชนที่อยู่แนวชายแดนนะครับ ก็เป็นห่วงนะครับถ้าเป็นผมเนี่ยผมก็ไม่ทิ้งบ้านละครับลูกหลานก็ไปมึงยังเด็กกันอยู่ไปเถอะพ่อจะอยู่ตายกับบ้านเกิดตายกับบนแผ่นดินไทยนี่แหละ เป็นหูเป็นตาให้กับ เจ้าหน้าที่บ้านเมืองกับฝ่ายทหารนะครับ มันก็กักกันอยู่อย่างเงี้ยกือกันอยู่อย่างเงี้ยนะครับกัมพูชาก็ทำอะไรต่อจากนี้ไม่ได้แล้วนะครับ ทำอะไรต่อจากนี้ไม่ได้แล้วนะครับ และไม่ต้องไปเจรจาแล้วครับ ที่กัมพูชาจะเป็นเจ้าภาพในการเจรจาคุยก็ไม่รู้เรื่อง ระดับสมเด็จฮุนเซน ตั้งธงนำมานายกรัฐมนตรีกัมพูชาตั้งธงนำมาอย่างนี้ ระดับ เจ้าหน้าที่ไปคุยกันนี่มันไม่รู้เรื่องเลยครับไม่รู้เรื่องเลย นะครับ ประชาชนชาวกัมพูชาก็ไม่ใช่ไปรักสมเด็จฮุนเซนนะ ไอ้ปิดด่านเนี่ยเป็นมาตรการขั้นต่อไปส่งแรงงานกลับเนี่ยเป็นมาตรการขั้นต่อไปนะครับแต่ไอ้พวกหัวรุนแรงที่ ดูถูกไทยเชียร์ เขมรเหลือเกินไอ้พวกนี้ต้องจับตัวตรวจคนเข้าเมืองต้องจับตัวแล้วส่งกลับประเทศเลยครับ จิกเป็นลายตัวไปนะครับ ไอ้พวกไส้ศึกเนี่ยอย่าให้มาอยู่ในประเทศเรานะครับ จิกเป็นลายตัวก่อนนะครับ ยูทูบเบอร์ออกมาปากดีเนี่ยนะครับ เราเช็คแป๊บเดียวครับ เช็คว่ามันอยู่ตรงไหนเป็นใครนะครับ แล้วก็ เข้าหลักเกณฑ์ที่เป็นปฏิปักษ์ต่อ ประเทศไทยส่งตัวกลับเลยครับจับส่งตัวกลับตอนนี้ตำรวจมีงานทำแล้วครับ เปิดดูสื่อออนไลน์หน่อยนะฮะ ในเขมรคนไหนที่ออกมาด่าประเทศไทยเอาธงชาติไทยกระทืบ นะครับ มึงเชียร์บ้านมึงมึงก็กลับไปอยู่บ้านมึงนั่นไอ้ส้นตีน ไม่ต้องอยู่ประเทศไทยแล้ว นะ มันจะทำงานที่ไหนเนี่ยเช็คเลยนะขอให้ฝ่ายสืบสวนของตรวจคนเข้าเมืองแต่ละแห่งเนี่ยตรวจสอบหน่อยนะครับตรวจสอบหน่อยเราทำตรงนี้เลย นะครับรัฐบาลยังเจรจากลัวจะเสียดุลการค้า นะครับมันจะเสียก็ต้องเสียไปนะครับถ้าคุยกับเพื่อนบ้านไม่รู้เรื่องอย่างนี้ก็ต้อง กลับ แต่ณเวลานี้เราสามารถทำได้ในฐานะข้าราชการตำรวจเนี่ย โดยเฉพาะตรวจคนเข้าเมืองเนี่ยนะครับ จับไอ้พวกปากดีนี่ก่อน ออกมาไล่ช่องทางต่างๆด่าประเทศไทยเนี่ยนะครับ จิกปั๊บเข้าไปเลยนะครับแล้วก็ส่งตัวกลับเลย ผมแนะนำอย่างนี้นะทำในส่วนที่เราทำได้ก่อน นะครับทำในส่วนที่เราทำได้ก่อน ส่งกลับไปเลยครับส่งกลับไปเลยมีอยู่หลายรายนะครับมีอยู่หลายรายคุณชื่นชมประเทศคุณก็กลับไปเหมือนคนไทยอยู่อเมริกาแล้วไปด่าประเทศอเมริกาเขาก็ส่งเรากลับนะครับ ตำรวจประสานกันแป๊บเดียวครับมันจะใช้ชื่อจริงชื่อปลอมชื่อหลอกอะไรอย่างไงเนี่ยนะฮะตำรวจไซเบอร์เช็คให้ตรวจคนเข้าเมืองฝ่ายสืบสวนไป ดำเนินการ นะครับ ส่งตัวกลับไปก่อนนะครับ ส่วนคนอื่นที่ยังอยู่ในความสงบ ทำงานทำการเราก็ยังไม่ต้องส่งเขากลับก็ทำงานไป ไอ้พวกนี้จะเกลียด ผู้นำเขา นะครับว่าทำเดือดร้อน พี่น้องประชาชนคนไทยที่อยู่บริเวณแนวชายแดนก็ไม่ต้องไปเครียดครับ ถึงเวลาแล้วเนี่ยท่านไม่มีข้าวสารอาหารแห้งกินเนี่ยเดี๋ยวคนไทยไปช่วยกันครับ เป็นเรี่ยวเป็นแรงนะครับ บริจาคข้าวสารอาหารแห้งส่งไปให้ท่าน นะครับท่านก็เป็นหูเป็นตาให้กับ เจ้าหน้าที่บ้านเมือง อาวุธยุทโธภัณฑ์ไม่ต้องกลัวครับ ลูกซอง5 นัดขนาด12ที่ กรมการปกครองแจกอพปร ไว้ป้องกันหมู่บ้านเนี่ยก็เรียกคืนมา เอาไปแจกประชาชนไว้ป้องกันตนเองแนวชายแดนตรงนั้นนะครับ มีอยู่แล้วของมีอยู่แล้วนะครับ ของมีอยู่แล้ว นะฮะ ไม่นั้นกองทิ้งไว้ไม่ได้ใช้ครับ สมัยผมเป็นผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีผมไปตรวจอ้าวนี่ ข้าวหลามลูกซอง5 นัดใครมาฝากเขาไว้ตั้ง400กว่ากระบอกไม่ได้ใช้เลยเป็น 20-30 ปี แต่ละจังหวัดมีเท่าไหร่ก็ไม่รู้ฝ่ายปกครองเขาก็เอามาฝากไว้ที่ตำรวจกลัวหายไม่ได้ไปแจกให้ชาวบ้านกลัวชาวบ้านเอาไปล่าส่งล่าสัตว์ แต่ถ้ามันเกิดภาวะอย่างนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ย เราข้างในเนี่ยต้องเตรียมพร้อมครับ เตรียมพร้อมเพราะว่าต้องนึกถึงไปตอนสมัย ที่เขมรมันรบกันเอง มันจะมีกองกำลังที่เข้ามาปล้นราษฎร ปล้นราษฎร ปล้นฆ่าราษฎร เขาก็ต้องมีอาวุธในการป้องกันตนเองครับเราก็เอาข้าวหลาม ที่แจกอพปรเนี่ยมีตั้งหลายหมื่นกระบอกเนี่ยนะครับเอาไปแจกชาวบ้านแถวนั้น ไปฝึกไปซ้อมให้เขา เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายต้องช่วยกันทหารเขายันอยู่แนวชายแดนเนี่ยเตรียมการปะทะกัน พอกัมพูชามันบอกไปขึ้นศาลโลกและไทยไม่ไปยอมขึ้นศาลโลกมันก็เหลือวิธีเดียวนะครับมึงกับกูก็ปะทะกันเท่านั้นคุยภาษาคนกันไม่รู้เรื่องก็ต้องอย่างนั้นนะครับ คุณก็ไม่ต้องเข้ามาเราก็ไม่ต้องข้ามไป นะครับ พวกเราก็ช่วยกันส่งเสบียงผมคิดว่าคนไทยเนี่ยโอ้โหไม่ต้องครับถึงเวลาเนี่ย ประชาชนแนวชายแดนเหลือกินมีพอกินพอใช้ครับไม่ต้องกลัวครับแนวหลังเราเนี่ยเข้มแข็ง และสื่อออนไลน์เราเข้มแข็งนะครับยูทูบเบอร์ อินฟูแต่ละคนเนี่ยเข้มแข็งในการที่จะระดมคนไปช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะครับท่านไม่ต้องห่วงนะครับ แต่ว่าอยู่ว่างๆมีจอบก็มีเสียมก็ขุดหลุมหลบภัยเข้าไว้หน่อยหาทางหนีทีไล่เข้าไว้หน่อยนะครับ เด็กผู้หญิงอะไรอย่างไงก็วางแผนกันเข้าไว้นะครับเด็กนักเรียนถ้ามันยืดเยื้อติดพัน จะต้องย้ายไปเรียนตรงไหนจะต้องไปอยู่ยังไงผมรู้ว่ามันลำบากทำให้พวกท่านลำบาก แต่เราต้องรักกันนะคนไทยไม่เสียเอกราชแน่นอนครับถ้าเรายังรักกันนะครับ